เพราะว่า
เอาบทแกเต้นนัด แซงได้ไหมหนังเย็นนี่แซงได้ไหม
ไม่ต้องเอาแรง
ไม่ต้องเอาแซงไป
ลิเกป่า เจอกับลิเกป่า
ลิเกป่ามันเกิดมาจากคำว่าโนนและหมัดผสมกันระหว่างลอแห้ง
สุราษฎร์ธานี
หล่อแห้งหล่อแห้งก็อิสลาม
นั่นแหละลอแห้ง แล้วก็หมายถึงว่า จาก คำกล่อมน้อง คำกลองน้อง
นี่เข้าเรื่องแล้วนะน้องเจตนะนี่เข้าเรื่องแล้วนะ
มาผสม
ครับครับ
เนี่ยมาคำกล่อมน้องนั้น และมาผสมผสานจนมาอ๋อเป็นคือถ้าจะคิดก็คือมัน ผสมโรงระหว่างภาคกลางกับภาคใต้ภาคใต้เนี่ยมันมาจากมาลายูและมาลายู คือ มาลายูเมื่อก่อนเป็นประเทศไทยก็คือเขาเรียกว่า
มาเลยยุก็มาเลเซีย
นั่นแหละก็คือเมื่อก่อนมันเป็นเดี๋ยวนี้เป็นรัฐกาลันตัน เมื่อก่อนเป็นเมืองไซบุรี นั่นแหละ
ทำไมก้อนใส่บุรี
ไซบุรีนั่นแหละทีนี้ก็ทุกพอเขาวรั่งพวกนุ่นหลามก็ขึ้น
ก็แบ่งแยกดินแดง
ก็เอาไปก็พวกคนไทยนะมาไม่หมดที่เวลานี้ยังอยู่ ก่อนหน้านั้นก็มีพวกที่รวมมาอยู่ เข้าที่วิชัยนั่นรุ่นโป รุ่นมาอยู่มาล้วนไม่ ขึ้นทางถงครึ่งมาอยู่ถึงถงครึ่งนั่งและมาอยู่ทางกันตั้งขึ้นทางรองเองนี้มาขึ้นอยู่กลางกับโนนมี นั่นพวกมาแต่ รัฐกาลันตันมาจากไอ้เมืองไซบุรีนั่นนะ
นั่นน้องเจ็ดใต้ทำเลยใช่ไหม
ใช่
ซึ่งทีนี้
ใต้ไปใต้ไป
จะพูดในความว่ามันมี การลงครู การลงครูก็คือ เช่นบางบทก็ในเท่าที่จำได้ไม่ต้องเอาว่าไอ้มันนั่นแล้ว ก็บอกว่า ไก่เอ๋ยตาลาเอ๋ยไก่แก้วไก่เอ๋ยตาลาเอ๋ยไก่แก้วร้องขันแจ้วแจ้วอยู่ใต้ต้นจำปี พวกเราตาลาเราเพื่องัด พวกเราตาลาเราเพื่องัดยังว่าไม่จัดต้องพลัดกันคนละที ไก่เอ๋ยตาลาเอ๋ยไก่แก้วไก่เอ๋ยตาลาเอ๋ยไก่แก้วร้องขันแจ้วแจ้วอยู่ใต้ต้นจำปี นี่คือบทแค่ว่ากล่อมโรงก่อน
บอส กล่อมโรงกล่อมโรง
มันมีประกอบด้วยรัมมานา
นี่กล่อมโรงกล่อมโรง
โมง นั่นแหละรัมมานาโมง
นี่กล่อมโรง
ไม่กล่อมโรงก่อน
จะติดขึ้นเลยลิเก
นั่นนะ
ไก่เอ๋ยและไก่เอ๋ยไก่แก้ว
ลิเกป้าน้องมา ทำนู่นลิเกป้า
เสร็จแล้วทีนี้ก็จะมี
นี่พวกที่ทำตั้งนานเลยทำไม่ได้เพราะไม่มีคนได้ตาม
ตัว นาโฮง ก็คือออกมาถึงจะ
ไก่เอ๋ยและไก่เอ๋ยไก่แก้วไก่เอ๋ยและไก่เอ๋ยไก่แก้ว <laughs> ผมทำมาเป็นไหม
ไม่ได้
ต้องไงดู
ได้เป็นหมดละถึงทีนี้ก็
อย่าชุนกับเม็ดเลยดิ
อันนี้เพียงแต่ จะใต้ถอดแต่มันไม่สมบูรณ์แล้วในปันนี้
ต้องเอาต้องทำ
แต่จะว่า อันนั้นก็คือ
ถ้าเต้นไม่ทำไว้แล้วก็ซุนนี่
อะไรอย่างนั้น
ซุนหมดแหละก็ซุนเม็ดเลย น้อยจะสุดเลยก็สุดเม็ดเลย ขาตั้งอยู่ไหนน้องเชษไปเอามันอยู่ไหนผม
ขาตั้งอยู่ที่รถ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องนะขาตั้งไม่ต้องไม่จำเป็น ลิเกป่า
ไม่ใช่ต้องแคบมาเต้นทำบ่ายบ่ายเต้นไม่ต้องแคบ
บ่ายและ
เต้นเอาบ่ายบ่าย
นั่นแหละก็คือ
เดี๋ยวไอ้น้องเชษตามไปแก้บ้านไปทำไม่ดีนี่ทำลำลองก่อน เอากันแบบว่าลำลอง เอากันแบบว่า พอว่าเป็นสังเกตก่อนเอาพอเป็นการศึกษาก่อนเดี๋ยวทำไม่ วิชาก็เต้นวิชานี้ผมได้ก็
ไม่รอดตั้งแต่นี่กรุงเทพก็คือยากกันห่วงนั่นแหละ
นี่ผมเสียได้นะ ตรงนี้ก็เต้นนะผมต้องเอาไว้ได้ พอเต้นไปแล้วเต้นไปเลย
เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนเป็น
ถึงถ้าผมไปแล้วผมก็ไปเลยน้องเย็ดไปแล้วก็
ไปเลยครับ
ไม่มีไรวายฟากไว้กับแผ่นดิน
ว่าไว้
ตรงนี้ฟากไว้กับแผ่นดิน เต้นเชียร์ผมไหม ตรงนี้แหละฟากไว้กับแผ่นดินถุงไว้ตาถุงไว้ในแผ่นดินนี้ ต่อไปก็เอานี่ครูเฉลิม คุณครูเฉลิม
ไม่มันออกแค่กันมันแค่มันมีแค่มันมี
แค่เร็ว
มันมีแค่มันมีนางยักษ์
โอ้แค่ผมเห็นน้องเจ็ด น้องอะไรก็ไอ้ตานี่เนาะอะไรก็
สิงกโยสิกไรมรกตผมได้เป็นโอรสแล้วกองบองประมาสิงกโยสิงกโยสิกไร มรกตได้เป็นโอรสแล้วกองบองประมา ได้ปกป้องครองพาราสวยลาลาเลมาชานั้นติงนางน้อยติงนางน้อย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  น้อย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  น้อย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 เอ้ยนั่นคือแค่บทแค่บางตัว
มัน
นางยักษ์ขาวก็คือมันมีข้าวเป็นตอน นั่นแหละเป็นตอน
สนุกนะแต่เดี๋ยวคอยเต้นคอยทำเรื่องจริงไอ้นี่เรื่องเล็กๆเดี๋ยวคอยทำเรื่องจริง
ห่วงยาย
แต่อาใต้ทอดได้
มาเดี๋ยว
ใต้ทอดได้
บทเตี้ยวพระเอกก็ได้
เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่าลิเกป่า
ลิเกป่านี่เรื่องนี้เรื่องจริง
ไม่ลิเกป่ามันมีแต่พวกเขาน่ะไฟมันไม่มี
มีตัวไป มีหมา
มีหมาแต่เขาไม่
ทีนี้มีลุงเจ้า
มันสูญไปหมดแล้ว
มีเนี่ย
มันมีหมาไม้น้องเชษมันมีหมา
เจ้าแกพี่เน่นิง
แต่มันสูญหายไปหมดแล้ว
พี่เน่นิงพี่หลวงปานพวกนี้พวกนางเอก ตัวแก๊งเลยลูก
เขาสืบสานกันมานานแต่ว่ามันหมาหมด ไม่มีคนสืบสาน แต่นี่ยังอ้าคนเดียวนี่ตอนนี้ยังอ้าคนเดียว
ทีนิดนั่นจะให้อ้าไว้ทั้งหมดเลย
นี่น้องเชษมีแต่อ้าคนเดียว
แล้วลิเกมันอยู่กรุงเทพนู่นมันอยู่
ไม่ใช่
ภาคใต้
นู่นลิเก
คนละอย่างเลย
นู่นมันลิเก
คนละเรื่องเลย
ลิเกเมืองก็เรียกลิเกเมือง
แต่น้องเชษทำคอนเทนต์ได้ ข้อดีน้องเชษ
ถึงทีนี้เอาแต่ละบทก็คือ
แกก็แก้แล้ว
นั่นก็คือ ถ้า มันมีการรำการไร่กันมันมีเอาบทนะ
เดี๋ยว เต้นรวบรวมสมาธินะเดี๋ยวให้น้องเจษไปทำคอนเทนต์ให้จบเรื่องราวของเต้น
ไม่
ให้สืบสานประเพณีอ๋อนี่ผมขอนะผมขออย่างเดียว
แต่ละบทมันไม่ใช่นั่นเดียวหนึ่งไม่ใช่มันแต่ละย่างคือนางพันธุรัตน์เอ้ยยกตัวอย่างก็เราก็มีนางพันธุรัตน์นะ
ตามใจเลยเต้นทำไป
เก่งแนวต้นเนาะ
พี่โตก็ตามใจ
ได้ทั้งเพ
พี่โตตามใจแต่เต้นทำไป
เก่งเก่ง
มาพิษไม่เพราะมันมีบทอยู่ในหัว
ไม่ใช่ว่าพี่โตไม่รู้เลยแต่ว่าทำไป
ครับ
มันเป็นการสืบสานต่อไป
ยังเคยไปอ๋อที่สทล
ไม่ใช่ว่านั่นปล่อยสูนไม่ได้ของมันเนี้ย
อืม
สทลต้องบางนา
ครับ
เจ้าอาทิตย์
นี่เราปล่อยสูนเลยน้องเจษ หลวงพันมันก็ไม่เอาอ่ะหลวงพันไม่เอา
นั่นนะ แมว ไม่มีแก้ว
ปีหลงปังก็ไม่เอา น้องใช่ใช่ตรงกันปีหลงปังปีหลงพันใช่ตรงกัน น้องเยอะเลยหน้าที่มีเลือดศิลปิน
อืม
ถ้าสมมุติว่าผู้หญิงกัน
แต่ผมชอบแต่ว่าเราไม่ใช่มีเลือดศิลปิน
มาถึง สมมุติว่า มาถึงหนังเสร็จแล้วเรียบร้อย
นี่ไม่รู้ใครที่เชื่อต่อได้มั่ง
สุริโย ประภาสหนุ่มสาวน้อยคอยสวัสดนักลิ่นยังหอมหวน เมื่อยามลมพัด เย็นเย็น สาวออกนั่งเล่นลอยนวล น้อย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 ละน้อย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 ละน้อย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 ละน้อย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 เอ้ยเอ้ยเดือดเนื้อแล้วร้อนใจ เอ้ยร้อนใจ เป็นหนักหนา เป็นหนักหนาจำต้องข้าวคว้าวพระบิดาเอละนอละน้อยนอละน้อยน้อยน้อยนอละน้อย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 นอละน้อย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 เอ้ยสวัสดีค่ะดิฉันมีนามว่า
ผมเห็นนะ
นสเป็นยา
ผมเห็นกับผมทำได้เพราะผมเห็นผมเด็กๆผมเห็น
นะ นสเป็นยาบ้านอยู่หมู่ที่5ตำบลพุนพินอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฉันชื่อนส เป็นยา บ้านอยู่หมู่ที่5จังหวัดสุราษฎร์ธานี บ้านตำบล บอกให้สิ้น ก็พุนพิน นั่นแหละนาน้อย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 ละน้อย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 ละน้อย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 ละน้อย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 เอ้ย นี่แต่ละบท ซึ่งพระเอกก็เหมือนกันว่าเกี่ยวกันก็เหมือนกัน ยังเอาจบไปก่อนแต่นี้
เดินเจอก็
นี่อย่างดีเสียงวันนี้อย่างดีแสดงว่า
เดินเจอก็ทำให้เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
เนี่ยต้องทำให้เป็นเรื่องเป็นราวถึงได้
ได้
อ๋อตั้งแต่ต้นมาเลยตั้งแต่ออกแค่ดูตั้งแต่ออกแค่ดู
สืบสานต่อ เพราะของนี้ มันเป็น บรรพบุรุษก็สืบสานมานาน
ไม่เคยมีบ้านเราบนนาลิเกป้านะ
บ้านเรา
ใช่เลยเพราะว่า
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เขา
ฝ่ายนี้เจริญว่า
ทำมานานเกิน
อืม
ถึงเราย้ายซูนเสีย
อืม
ย้ายเสีย
ในหนังสือของราชภัฏอย่างมีนะ
ย้ายซูน ถึงเรา ต้องสืบต่อ แกที่สืบได้ตอนแรกก็ตามใจแหละ เอาเท่าแค่ว่าสืบ
อืม
อืม
ที่ศาลาหมู่ต้องกองกำนันจุลพลนี่แหละ
ได้
อืม
ไปออกแสดงแล้ว ราชภัฏมีและก็วันนั้นพิธีกรคือคนนี้ทั้งหมดเป็นคนพาก
อ๋อ
ต่อไปมันก็เก็บไว้ในบันทึกเก็บไว้ในเทปต่างๆไม่ได้ทุนหายไปไหนเพียงแต่เราทำไว้
อืม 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 อืม
อย่าให้สูด
ครับ
ตอนแหละ
แบบได้ฟังเหมือนทีหลังนะ
ครับคนต่อไปเขาก็มีเรื่องราวอีมาไม่แกเขาต้องเก็บ
นี่มาถึงคืนในผมจะจำไอ้โนราไอ้ว่าโอบทหน้ากล้องตึ้ง
ขอจบการ
เนี่ย บทหน้ากล้อง
เนี่ย
ถ่ายทำเป็นแค่นี้นะครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวค่อยเจอกันรอบหน้านะครับ
เนี่ย
ชาตินี้พี่ก็กอดน้องนะจะยอมรับ